ในคลิปนี้แป้มจะชวนให้ทุกคนค่ะมาลองสำรวจตัวเองในมิติของเป้าหมายชีวิตแล้วก็การวางแผนชีวิตนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จริงๆแป้มพูดหลายครั้งมากเลยว่าเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวของพวกเราทุกคนนะมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เอ่อเราจัดการบริหารจัดการเรื่องงานน่ะแต่เราลืมวางแผนเรื่องส่วนตัว มันก็ส่งผลให้ชีวิตพังได้ไม่ยากนะคะ หรือเกิดความยุ่งเหยิงเนาะนะคะ ทีนี้เวลาเราทำงานในองค์กรเนาะเราจะมีพวกแผน บัดเจ็ต เป้าหมายนะคะ เอ่อ กลยุทธ์ แต่เวลาเรื่องส่วนตัวเรามักจะไม่ทำกับตัวเอง แป้มเลยชวนนะคะ ในคลิปนี้จะชวนให้ทุกคนน่ะลองเอาเครื่องมือที่เราใช้นะคะ ในการบริหารจัดการงานของเราเนี่ยแหละ เอามาใช้นะคะ ในการบริหารจัดการวางแผนชีวิตตัวเองด้วยเนาะ ชีวิตมันจะได้สอดคล้องไง ไม่ต้องแบบ โอ้โห เรื่องงานแบบนึง เรื่องส่วนตัวแบบนึง เอามารวมกันไปเลยนะคะ แต่ แต่หมายความว่าแยก เอ่อ หมายความว่าเอาเครื่องมือเดียวกันนะ แต่เอามาจัดการนะคะ เอ่อ ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตงานน่ะ คนละ คนละมิตินะ แต่เอาเครื่องมือเดียวกัน เครื่องมือหนึ่งที่แป้มจะลองมาแบ่งปันดูนะคะ เอ่อ เรียกว่า OKR แป้มเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จัก OKR กันอยู่แล้ว เคยได้ยินอยู่แล้วเนอะนะคะ ในองค์กรนะคะ ปกติเราจะมีวัดผลด้วย เค พี ไอ ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ OKR OKR เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้ระยะสั้นใช่ไหมคะ เอ่อ ในองค์กรอย่างเช่น Google อย่างเงี้ย เขาก็ใช้ OKR เนี่ยมาใช้เรื่องของการวางแผนและวัดผล อะไรที่นะคะ เอ่อ ถ้าในมิติของงานน่ะ ถ้าเราต้องการงานที่มันแบบเป็นโปรเจกต์เนอะ วัดผลได้ง่าย ไม่ต้องรอปีเดียว เอ่อ ไม่ต้องรอทีเดียวตอนปลายปีแล้วมานั่งคุยกันน่ะนะคะ การใช้ OKR เนี่ยมันจะช่วยให้แต่ละเดือนเนี่ยงานมันเคลื่อนได้เร็ว ทีนี้เช่นกันเนอะนะคะ ป้ามก็เลยจะชวนให้ทุกคนสามารถที่จะ เอ่อ ใช้ OKR เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ เอ่อ ต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่ต้องทำเนาะนะคะ ป้ามให้ดูตัวนี้เนาะ ก็คือว่า เอ่อ เวลาที่เราพูดถึง OKR มันย่อมาจาก O คือ objective นะคะ อ่า objective K ก็คือ key result นี่แหละ เค อาร์ ก็คือ key result นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าเราจำเป็นต้องมี objective คือวัตถุประสงค์นะที่ชัดเจนว่าฉันต้องการทำอะไรนะคะ แล้วก็ key result ก็คือต้องวัดผลได้ที่ชัดเจนนะคะ แต่ก่อนที่อันนี้แป้มชวนมาประยุกต์ใช้เอาเรื่องส่วนตัวก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราอ่ะจะมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็วัดผลได้เนี่ย เราต้องมีเป้าหมายชีวิตก่อนนึกออกไหมอ่า ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำนะคะ เอ่อ เวิร์กช็อปกันเบาๆ แล้วกันลองสำรวจตัวเองเพิ่มนะคะ เอ่อ self work วันนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยลอง เอ่อ กลับไปดูเป้าหมายชีวิตที่เราตั้งไว้เนี่ย หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี สำหรับท่านที่นะคะ อยู่ในโปรแกรม เอ่อ ดี เอส Curve นะนะคะ เรียน เอ่อ คอร์สออนไลน์กับแป้มเนี่ย หก สัปดาห์เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เอ่อ self work ที่เราต้องทำนะนะคะ ก็คือกลับไปย้อนดูว่าเป้าหมายชีวิตของเรานะคะ มีในหนึ่งปีเนี้ยมีอะไร เราลองทำ เอ่อ ด้วยเป้าหมายชีวิตระยะสั้นก่อนนะ อะ อย่างสมมุติแป้มเนี่ย ปีนี้เนี่ย แป้มเป็นปีแห่งการจัดระเบียบชีวิตใหม่ จริงๆอ่ะ มันเป็นอย่างนี้มาหลายลูปมากแล้ว แต่ปีนี้นะคะ จัดระเบียบชีวิตในเรื่องของการปรับ business model ด้วยนะคะ เอ่อ ดังนั้น แป้มจะมาโฟกัสเรื่องของงานที่เป็นลักษณะของแบบ passive นะคะ income นะคะ เยอะหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ย คอร์สออนไลน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เอ่อ key result หรือเป็น objective ที่แป้มต้องการจะทำเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตแป้มเช่นกันนะนะคะ พวก เอ่อ การ renovate เนอะ คอนโดนะคะ บ้านเช่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน เอ่อ เป้าหมายที่แป้มอยากจัดการภายในปีนี้เช่นกันนะ แล้วสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตปีนี้แป้มจะไล่ตัดออกตัดออกให้หมดเลยนะคะ อะไรที่มันแบบ เอ่อ ดึงนะคะ ตัวเองไว้ ดึงเวลา ดึงพลังงานนะคะ สิ่งของ แอสเซท อะไรที่มันไม่ได้จำเป็น มันก็จะค่อยๆเคลียร์ออกนะ ดังนั้นนะคะ เป้าหมายของแป้มเนี่ย เวลาแป้มตั้งสมมุติว่าเป้าหมายคือบริหารจัดการนะ เอ่อ lean เลยนะคะ เป้าหมายคือ lean ชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เน้นเรื่อง passive income นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเรื่องของการเรียนนะคะ ที่แป้มเป็นคนชอบเรียนนะคะ เอ่อ ปกติเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวจะไปเรียนนู่นเรียนนี่ แป้มก็จะเลือก prioritize focus เรื่องที่แป้มจะเรียนจะต้องสอดคล้องกับไอ้ตัวเนี่ย เอ่อ เป้าหมายที่แป้มจะไปก็คือว่ามันเกี่ยวไหมกับเรื่อง เอ่อ passive income เอ่อ เกี่ยวไหมกับเรื่องการทำคอร์สออนไลน์ เกี่ยวไหมกับเรื่องเนี่ยการ เอ่อ renovate เรียกว่าดูแล เอ่อ บ้านปล่อยเช่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง เอ่อ ให้เห็นภาพเฉยๆนะ เอาตัวอย่างง่ายๆแล้วกันก็จะได้ จะได้เห็นภาพ ทีนี้แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าในหนึ่งเดือนนะคะ ก็แนะนำให้มี เอ่อ เป้าหมายว่าเดือนนี้นะ อยากจะจัดการอะไร มันจะบอกว่าอย่างช่วงเดือนมกราแล้วกันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เนี่ยกุมภานะ แป้มให้นะคะ priority กับการ จัดการเนี่ยเกี่ยวกับพวกคอร์สออนไลน์ทั้งหลายเลยนะคะ ดังนั้นน่ะเรื่องอื่นน่ะ แป้มจะยังไม่ค่อยไปแตะมันนะคะ ก็จะขอโฟกัสเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เวลาที่แป้ม มีแผนชีวิตที่ชัดเจนแล้วนะคะ เวลาทำ OKR เนี่ย แป้มก็ชวนทำเนี่ย OKR เดือนเนี้ย เดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเดือนหนึ่งแป้มก็ให้วัตถุประสงค์เดียวนี่แหละนะ จริงๆเขาบอกว่า OKR เนี่ย ในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าเวลาพูดถึงงานเนอะ หรือองค์กรโปรเจกต์เนี่ย ไม่ควรมีเกินแบบ สามถึงห้า เนี่ย เยอะ กำลังเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าของแป้มเนี่ย เอาชีวิตส่วนตัวก่อนนะ แป้มเอา โอ เค โอ ของแป้มเนี่ยแค่หนึ่งเดียว อันเดียวเอง เนี่ย objective เนี่ย หนึ่ง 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 หมดเลยนะคะ เพราะเดือนหนึ่งนะมันผ่านไปเร็วมาก แป้มเคย เซต OKR ของตัวเองส่วนตัวเนี่ยนะคะ หลายข้อในหนึ่งเดือนเนี่ยมันทำไม่ได้นะ มันเห็นปุ๊บเหนื่อยเลยนะคะ ดังนั้นแป้มก็จะเซตเนี่ย objective เนี่ยแค่หนึ่งเรื่อง ส่วน key result นะคะ ก็เช่นกันค่ะ อะไรที่มันวัดผลได้ เช่นสมมติว่าแป้มบอกว่าเออเดือนมกราเนี่ยนะ ลูกค้าของแป้มมันยังไม่ค่อยกลับมาจากเที่ยวเท่าไหร่นะ วิญญาณยังไม่ค่อยกลับร่างนะ ดังนั้น เอ่อ เวลาเรื่องของการทำเทรนนิ่งในองค์กรของแป้มเนี่ย ลูกค้าก็จะชอบแบบเวลาเริ่มจริงๆนะคะ แบบแน่นๆเนี่ยประมาณ มีนา ดังนั้นมกรากุมภาเนี่ยมันก็จะเป็นไซเคิลที่ แป้มจะมีเวลาในการเนี่ยจัดการเรื่องต่างๆของชีวิต จะเรียนจะ certify จะเอ่อทำอะไรเนี่ย ทำในสองเดือนนี้เลยนะคะอ่ะดังนั้นแปลว่าอะไรนะ เดือนนี้แป้มจะเน้นเรื่องของการเอ่อเก็บ คอร์สเรียนต่างๆที่ที่แป้ม plan เอาไว้นะคะอ่ะแป้มก็เรียนนะคะอ่ะเรียนอะไรนะก็เขียนไปนะคะ เรียนนี้นี้นี้นะ certify อันนี้นะที่เราสอบค้างไว้ยังไม่เสร็จอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้น key result เนี่ยมันต้องวางแผนไปถึงการลงมือทำว่าเรียนอะไรทำอะไรนะ แล้ววัดผลได้คำว่าวัดผลได้คืออย่างของแป้มเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวมันก็เอ่อเรียนอันนี้เสร็จ ทำคอร์สออนไลน์เสร็จสองคอร์สนะคะเอ่อลงนะคะรายละเอียดจำนวนไปเลยเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าการวางแผนชีวิต ทีเนี้ยเวลาที่เรากลับมาถึง เรื่องของการบริหารจัดการเวลานะคะ และ productivity ในชีวิตอะนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ถ้าเราไม่ได้มีแผนแบบเนี้ย เราก็จะแบบนึกอะไรได้ก็ทำ ใครชวนอะไรก็กระโดดไปทำ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้เราขาดโฟกัส นึกออกไหมคะ พอขาดโฟกัสเนี่ย พลังงานเรามันกระจุยกระจายไปหมด มันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ไม่มีประสิทธิภาพนะ แต่มันรวมไปถึงเราก็จะหมดแรงด้วยนะคะ จริงๆ แป้มจะบอกว่าตัวแป้มเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นคนที่มีวินัยโดยกำเนิด <laughs> โดยธรรมชาตินะคะ เอ่อ การใช้เครื่องมือ framework พวกนี้ในการมา เขาเรียกว่าวางแผนชีวิตและตั้งเป้าหมายชีวิตอะสำคัญนะคะ มันอาจจะไม่ได้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยอะ มัน มันยังอยู่ใน ในเลนในร่องของมันนะคะ แล้วมันจะบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่แป้มค้นพบเลยนะ สำหรับแป้มอะ คือทักษะการตัดออกนะคะ เวลาที่เรา เอ่อ ลองวางแผนชีวิตตัวเองอย่างเป็นระบบน่ะ เขียนออกมานะคะ มันจะเห็นเลยว่า โอ้โฮ มันเยอะอย่างงี้ <chuckles> มันจะไปทำได้ยังไงเนาะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่ผ่านมาก็เราทำแบบนี้ไง มันถึงจัดการอะไรไม่ได้เละเทะไปหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เออ ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเนาะนะคะ แล้ววางแผน เอ่อ แล้วก็ทำอะไรอย่างที่มันแบบ มีเหตุมีผลน่ะนะคะ reasonable คือเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วัดผลได้ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราทำอะไรไปถึงไหน ดังนั้นลองนะคะ เอา OKR นะคะ มา วางแผนชีวิตตัวเองนะ ใน หนึ่ง ปีข้างหน้าดูนะคะ สำหรับคนที่เข้าโปรแกรม ดี เอส Curve กับแป้มนะคะ ก็จะมีตัว เอ่อ workbook ให้ไปลองวางแผนชีวิตตัวเองดูนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล แต่ว่า เอ่อ สำหรับใครที่ดู YouTube อยู่นะคะ ก็ลองไป search ดูก็ได้ มันมี template OKR เยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อ ที่เป็น Excel ให้ดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ เอ่อ ลองแค่เอาเป็นคอนเซปต์ก็ได้ จริงๆไม่ต้องเครียดเนอะ เรื่อง เรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆ แป้มชวนให้ เอ่อ เอาคอนเซปต์มาประยุกต์ใช้นะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ในคลิปก่อนหน้าเนอะ เราโฟกัสเรื่องของ เอ่อ จุดบอด จุดอ่อนตัวเองว่า เอ๊ะ เราจัดการจุดบอด จุดอ่อนตัวเองดีแล้วหรือยัง ทีนี้เราเริ่มมาขยับแล้วนะว่า เอ่อ เราจะตั้งเป้าหมายนะคะ เอ่อ ในการทำงานทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว เอาลองใช้ OKR มาลองวางแผนดู และจริงๆแล้วอะค่ะ เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องไม่ละเลยนะคะ ดังนั้นในคลิปก่อนหน้าแป้มพูดแล้วนะว่าเราต้องพัฒนาทักษะนี้ พัฒนาทักษะนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองอะค่ะ เอ่อ ใน OKR ก็ลองใส่รายละเอียดลงไปดูก็ได้นะ ว่าเราอยากจะไปเทรนนิ่งเรื่องนี้เพิ่ม อยากจะไป เอ่อ ดูคอร์สออนไลน์เรื่องนี้นะคะ อยากจะไปอ่านหนังสือเรื่องนี้ อยากจะจัดการเรื่องนี้ อยากจะฝึกเรื่องนี้ อ่ะ เดือนนี้เราจะให้ เอ่อ priority กับการโฟกัสเรื่องนี้นี้ แป้มจะบอกว่า แป้มเคยพูดคำว่า boundary บ่อยเนอะ healthy boundary เรื่องของการฝึกทักษะ การปฏิเสธ การขอความช่วยเหลือ การรับความช่วยเหลือพวกนี้ค่ะ แป้มจะพูดว่า มันเวลาที่แป้มจะฝึกเรื่องนี้ แป้มให้เวลากับมันเป็นเดือนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายๆอ่ะ บางสำหรับแป้มเนี่ย เวลาถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะฝึกมันอ่ะ มันก็แค่รู้แล้วก็ทำ ทำแบบเสร็จปุ๊บก็ลืมนะคะ ดังนั้นเวลาแป้มฝึกแป้มอาจจะใส่ใน OKR ไปเลยว่าเดี๋ยวเนี่ยเดือนเนี้ยแป้มจะโฟกัสเรื่องของการพัฒนา healthy boundary ทำอะไรบ้างนะคะ มาไล่ดูนะคะ เอ่อ มีลูกค้าอะไรที่หรือมีงานอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ หรือฉุดรั้งหรือไม่ได้ เอ่อ เอ่อ ส่งผลดีอะไรกับองค์กรของเรา แป้มก็จะใส่มาเลยใน ในแบบ ใน Plan ว่าจะไปปฏิเสธ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ จะไป เอ่อ จะไปทำอะไรที่มันเป็นการแบบเหมือนพัฒนา boundary ตัวเองอะ จะไปขอปรับราคานะ เออ จะปฏิเสธลูกค้านะว่าไม่เอานะ แบบเครดิต เก้าสิบ วันเราไม่รับอะไรแบบเนี้ยนะคะ แปลว่าคืออันนี้เล่าให้ฟังนะว่า เราก็ต้องตั้งหลักอะว่าเดือนนี้ boundary boundary สื่อสารมีจุดยืน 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 แล้วก็นะคะ เอาความกล้าที่รวบรวมไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ work กับตัวเองแบบนี้นะ ก็ลองดูนะว่าเป็น tips trick ที่ ที่แป้มก็ลองทำกับตัวเอง แล้วก็แป้มไม่ได้ทำได้ทุกเรื่องนะ แต่แป้มจะบอกว่ามันก็ดีกว่าไม่ตั้งใจที่จะทำนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ไอตัว OKR ไม่ใช่แค่เรื่องของงานอย่างเดียวว่างานโปรเจกต์นู้น โปรเจกต์นี้ อยากให้โฟกัสเรื่องของตัวเองด้วยนะคะ เนี่ยเรื่องทักษะชีวิตของตัวเองที่อยากจะต้องเรียนรู้ เรื่องสุขภาพ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เรื่องการตรวจร่างกาย การแบบออกกำลัง น้ำหนัก อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็น เอ่อ กิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลตัวเองก็ควรจะใส่ไปใน OKR ด้วยนะคะ
ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนอะ ทำให้เราเข้าใจนะคะ มากยิ่งขึ้นว่าจริงๆ เอ่อ part หนึ่งของการที่เราบริหารจัดการเวลาไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนนะคะ หรือตั้งหลักกับมันดีๆอ่ะ เราแบบใช้ชีวิตแบบ autopilot น่ะ อะไรเข้ามาก็กระโจนรับไปหมดนะคะ แล้วการที่เรา เอ่อมีเวลาเนาะ ตั้งหลักวางแผน เอ่อ ชีวิตนะคะ ส่วนตัวให้เหมือนกับที่เราทำกับเรื่องงานน่ะนะคะ เราก็จะบริหารจัดการเวลาและงานนะ ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ปัญหาหลายๆครั้งนะคะ ที่เราจัดการชีวิตไม่ได้นะคะ เอ่อ ดูมันยุ่งเหยิง เพราะบางทีเราไปใส่ใจแค่จัดการงานไง แล้วลืมจัดการตัวเอง แล้วปัญหาของชีวิตตัวเองมันก็เลยมารวนนะคะ การทำงานแค่นี้เอง ดังนั้นน่ะ เอ่อ เรื่องของ work life management เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ อยากให้นะทุกคน เอ่อเข้าใจในคอนเซปต์ว่ามันคือเรื่องเดียวกันเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ